สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวโคราชบ้านเองเด้อจ้ะ พามาดูเบี้ยละกอ เบี้ยละกอฮอลแลนด์ ทำไมถึงมาหว่านไว้ตรงนี้น่ะเนี่ย เคยหว่านไว้หลังบ้าน อันนั้นน่ะหอยหอยทากมันกินหมดเลย ก็เลยเอามาหว่านไว้แถวๆนี้แหละ สงสัยมันไม่กล้าข้ามถนนมันกลัวโดนรถชนมันก็เลยไม่ข้ามมากิน หอยทากตัวลาย เดี๋ยวพวกนี้จะเอาไปลงสวน กินเสร็จก็เอามาหว่านนี่จ้ะนะมันงอกอย่างดีเลย เกษตรรุ่นใหม่ ง่ายๆ เอาไปหว่านไว้หลังบ้านด้วยเอาไว้กิน เดี๋ยวพาไปดู นี่แล้วก็ฮอลแลนด์
อ๋อ วันนี้แม่โดนลุมเนี่ย
ปลูกไว้เป็นแถวนี่
วันนี้แม่โดนลุม ขายของอย่างดีวันนี้โอ้ดีว่าเจ๊อยู่ตรงนั้นพอดีเลย
เกษตรกรอินดี้ ทำง่ายๆสบายๆอยากทำอะไรก็ทำเนาะ อยากหว่านตรงไหนก็หว่าน มันก็งอกอยู่เด้ นี่ นี่ก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบต้นเลยเอามาหว่านไว้ ใกล้ๆบ้านกินง่ายๆแล้วก็ฮอลแลนด์หวานหวาน ปลูกตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยค่ะยาวมาถึงนี่เลย ยาวไปจนถึงหลังบ้านเลย จ๊ะ เรียกเฉยๆ ปลูกอยู่นี่ประมาณกี่ต้นแม่
กี่ต้นจะทำ
ถึงห้าสิบไหม
จะทำ ปลูกประมาณกี่ต้น ก็
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบอะเนาะ
ถ่ายให้พี่หน้าเนี่ย
นี่เผาถ่าน เกษตรผสมผสาน นี่ถ่าน มาดูคนเฒ่าปลูกละกอ
แกไล่สดเนี่ย บาทกันมัน โทรศัพท์ไหลเครื่องเฮ้ยโชคมดจะไป
แม่เอามะขามมาอวด มะขามฟักใหญ่ นี่ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังเพิ่งเป็นปีแรก ยังไม่ใหญ่สุด
มันถามอย่างดกเนาะ
มะขามฟักใหญ่ มีอยู่สามต้นหลังบ้าน
เปรี้ยวหวาน
ปลูกมาห้าปีแล้ว เขาปลูกกันสามปีเขาได้ เป็นแสน
ได้กิน
นี่ติ๋มปลูกห้าปียังไม่ได้ผลผลิตเลยจ้ะ
ได้กินสักอย่าง
อ่า
เปรี้ยวปาก
ปลูกบ่อยปลูกอ่อนฟังนี้
เปรี้ยวปากเนาะ เกษตรอินดี้เนาะง่ายๆเนาะ ปลูกไป
แกกินยังใส่กรอกอร่อยนะ
อะไรจะได้กินก็ได้กิน นี่ อันนี้ก็
พูดว่าไปก็ไม่อร่อยเลยนะเจ๊
เผาถ่านอินดี้
อันนี้ รู้แล้วก็นั่นแหละหนูถึงบอกว่าลูกค้าหนูไม่
อันนี้ก็เผาแบบง่ายๆก็ได้ถ่าน
มันจืด
แมว
นะ มี มีคนมาชมสวนแล้วจ้ะ <laughs> กินมะขามฟักใหญ่
เออหนูจะสู้ไหวไหมนี่
อืมลายแตกช่วย
เอ้ย
อ่ะเรากินโชว์ดู
เฮ้ยไม่เอา
ทำท่าฟินดู อืม
อืม
สุดยอดว้าย ไหนมาลองดู
เป็นไง อืม
หักไม่ได้กัดเอา
อยากกินกินเข้าไป
อืมอืม
อือหือ
อืม
กินได้กินได้เลย
มันกินนะน่ะ
สุดยอด
กินแล้ว
อืม
กินด้วยเนี่ย
ฟังจากเสียง
กินเลยเว้ยน่ะ
เอาอีกไหมื
อ ม
เอาอีกไหม
เมียฝรั่งทำหน้าฟิน
เปรี้ยวต้องทำหน้าตาโลโลไม่ใช่ทำตาหลี
ฟินมาก
หวานอ่ะหวานอ่ะ
อันนี้นะมะขามหวานมาก
ทำหน้าตาหวานหวาน
หวานจริงๆเลยมะขามนะ
หมาไม่ได้เข้าบ้านสักที
นี่แหละจ้ะวิถีบ้านนอก โคราชบ้านเอง
กำลังปลูกบอนในโอ่ง
ก็จะอยู่กันประมาณนี้แหละตอนเย็นๆก็จะมาชมสวนกัน
มันต้องมีหากินยากไง
แกก็เป็นไปเนาะ
เอา ก็โอ่งปล่อยมันว่างทำไมล่ะแล้วก็ต้องปลูกบอนเนี่ย
เอาเกษตรอินดี้ไง เจ๊
อันนี้อันนี้ก็กบมันมาเองอึ่งอ่ะ
ทำอะไรแบบไม่ไม่เหมือนใครไง
พอฝนตกมันก็กระโดดลงมานี่ไง
อันนี้อึ่งหนาฝน
กบนี่ เออตอนนั้นมันมีเต่าเลยเลยนะ
มันเห็นหน้ามันก็กระโดดลงเองจ้ะเนี่ยเกษตรอินดี้
มันมีเต่าอยู่ในโอ่งเลย
จักตัวกบ
หลายตัวอึ่ง
ก็เลยเป็นบ่อเลี้ยงกบธรรมชาติ
อึ่งหรือกบ
อึ่งกบ
อึ่ง
ดู
อันนี้ก็ บ่อบอล
ที่สปีดนี่เนาะ
ธรรมชาติ
เนาะ
ป้า
อันนี้ก็บ่อปลาธรรมชาติ
นี่ก็บ้าน
อันนี้ก็หมาหมาธรรมชาติ อันนี้ก็หมาธรรมชาตินี่ก็หมาบ้านๆเนี่ย
หมาธรรมชาติ
อันนี้หมาบ้านธรรมชาติ
คนคนก็ธรรมชาติ เอ๊ะมันดำดูนี่
ดูกางเกงซะก่อนเนี่ยโอ้เฮ้จับแค่ไหนเนี่ยขอบอก
นี่ปลาก็หามาจากธรรมชาติก็เอามาเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เก็บใส่ชุดนี้นี่ไปขายของอย่างเจ๊
รวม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 ผสมกันไป
เขาไปถามว่าเก็บมาจากดงไหน
แค่นี้ก่อนนะคะ มาอวดเกษตรอินดี้ตอนเย็นๆค่ะสวัสดีค่ะ